สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Mali love tarot Channel นะคะ วันนี้มีหัวข้อที่มีชื่อว่าเขาพูดถึงคุณให้เพื่อนเขาฟังว่ายังไงนะคะ มีการแบบเอาไปเม้าท์มอยนะคะ แล้วก็เพื่อนเขานะคะก็พูดกลับมาว่ายังไงอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นประมาณว่าเป็นแบบเม้าท์มอยเม้าท์มอยนะคะ มาดูสนุกสนุกกันนะคะนะ ก็มารีมีการ์ดนะคะมาให้เลือกนะคะ เป็นการ์ดภาพเนาะเป็น Oracle Card นะคะ มี 3 ภาพให้เลือกเลยนะคะ สามารถเลือกได้ตามที่คุณชื่นชอบได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่านคำทำนายกันนะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 นะคะ คิดว่าเราจะเลือกได้แล้วนะ มารีจะไปเริ่มอ่านคำทำนายจากภาพที่ 1 นะคะ เป็นภาพแมวนะคะ ที่ 2 ที่ 3 โอเค แล้วเราลองมาเช็คกันซิ นี่คือ General Reading นะคะ เรามาลองทำนายกันสนุกสนุกเนาะว่าเขาไปแอบเม้าท์มอยคุณว่ายังไงบ้างนะคะ มารีจะใช้ไพ่ เลอเดมองนะคะ ในการทำนายในครั้งนี้เนาะ เรามาลองใช้ไพ่เลอเดมองกัน เขาไปเมาส์ว่ายังไงนะคะ เรื่องของคุณนะ เมาส์ให้เพื่อนๆฟังนะ เขาก็บอกว่าตอนนี้นะก็คุยกันอยู่นั่นแหละ มีการแบบส่งข้อความหากันนะกับคนคนนี้นะคะ ก็แบบมีความมั่นคงดีนะ ก็แบบสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอาจจะมีการแบบได้ เนี่ยคือเพิ่งไปออก เดทด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบว่าอาจจะมีช่วงโมเมนต์ที่คุณแบบอาจจะเพิ่งมีการนัดกันไปทานข้าวนะคะ หรือว่าไปปิกนิกนะคะ ไปเดทด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบว่าเนี่ยที่ไปมาครั้งนี้ก็แบบ มีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการสื่อสารของคุณกับเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะเข้าใจกันนะคะ คือเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่พูดจาดีนะ พูดจาไพเราะนะคะ เนี่ยเพราะว่ามีดอกไม้ขึ้นนะคะ เวลาแบบพูดกันก็แบบโอเคแบบพูดหวานมีแบบประมาณว่าเวลาพูดแล้วก็แบบมีแบบเหมือนดอกไม้แบบโปรยเปลี่ยนโปรยโบยบินออกมา โบยบินออกมานะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นข้อความที่หวานแล้วก็น่ารักนะคะ เพราะว่าเห็นไหมสแตมเขาก็เป็นแบบดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนพูดจาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ อารมณ์สุนทรีด้วยนะคะเขาชื่นชมคุณนะคะให้เพื่อนเขาฟังเนาะเนี่ยก็แบบ เป็นคนที่พูดจาดีอารมณ์สุนทรีนะคะพูดจาไพเราะนะคะ แล้วก็ มีความมั่นคงนะคะมีความมั่นคงทางจิตใจนะคะจะเห็นได้ว่าคุณน่ะอาจจะ เนี่ยที่ไปปิกนิกอะไรเงี้ยมานะคะที่ออกไปด้วยกันมาเนี่ยรู้สึกแบบ มันเข้ากันได้อ่ะมันเข้ากันได้มากๆเลยนะคะ เราไปดูอีกซิ เขามองว่า เขาก็มองว่าเขาก็บอกอีกว่า คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาน่ะมันก็สามารถ พัฒนาได้นะมันก็สามารถพัฒนาได้แหละเพราะว่าดูแล้วอ่ะเหมือนเราเข้ากันได้นะ ฉันรู้สึกเหมือนแบบ ฉันแบบ เป็นคนที่แบบมันมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะหล่อขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสวยขึ้นมาหรือว่าเป็นคนที่แบบมีความสำคัญอ่ะเป็นคนสำคัญของเขาอ่ะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะเขาเป็นคนที่มีความสำคัญกับคุณสิมันต้องเป็นพูดว่าอย่างเงี้ยคือเขามีความรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ เป็นคนสำคัญของคุณคุณให้ความสำคัญกับเขานะคะแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่า มันก็ยังมี อุปสรรคอยู่นะคะที่ยังไม่ได้แบบมีความชัดเจนนะคะมันความสัมพันธ์มันยังไม่ได้มีความชัดเจนว่าตกลงว่า เป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างนี้นะคะนะก็เหมือนแบบก็ยังคุยกันอยู่แหละอะไรอ่ะเขาก็จะบอกเพื่อนเขาประมาณนี้นะคะ แต่ก็ดีนะโดยรวมเนี่ยก็ดีแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันคิดว่าฉันก็จะแบบสานความสัมพันธ์ระยะยาวได้นะคะ โอเคแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าเพื่อนบอกว่าไงเพื่อนบอกว่าเพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ย อย่าปล่อยไปนะ เพื่อนบอก ห้ามปล่อยแล้วก็แบบว่า <laughs> จะบอกว่ายังไงนะคือแบบว่าอย่าปล่อยไปคนนี้นะแล้วก็แบบว่าให้ ดูด้วยว่ามีความซื่อสัตย์ไหมเขาซื่อสัตย์ต่อแกหรือเปล่าเขาซื่อสัตย์ต่อคุณไหมแล้วก็คุณอ่ะแบบ ต้องมีความซื่อสัตย์กันนะอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบดูนะคะดูแบบว่าแนะนำประมาณเนี้ยนะคะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะแบบว่า เป็นคู่กันก็ได้นะ แกกับเขาอาจจะเป็นคู่กันก็ได้เห็นไหมเนี่ย ใช่ มันต้องอาจจะต้องดูกันไปอีกนะ สักระยะหนึ่งนะคะ ปัญหาและอุปสรรคตรงแกตอนเนี้ยที่มีอยู่นะมันอาจจะคลี่คลายได้ในวันข้างหน้า มันอาจจะต้องใช้เวลานะ มันอาจจะต้องใช้เวลา ไม่ต้องกังวลไปหรอก ให้คุยกันไปด้วยความแบบว่า น่ารักน่ารักซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ก็คือถ้าคนทั้งสองคนน่ะมีกันและกันอยู่แล้วน่ะ มันไม่สามารถที่จะ ไปจากกันได้หรอกให้แบบว่าอยู่ด้วยกันด้วยความซื่อสัตย์เพราะยังไงดูแล้วน่ะเหมือนเป็นคู่กันอยู่แล้วนี่เหมือนแกกับเขาน่ะก็เป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เอาใจช่วยนะคะ เอาแล้วเข้าขอ แล้วเอาแล้วเข้าแล้วให้ไพ่อยากจะบอกว่า แล้วไพ่ อยากจะบอกอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่อยากจะบอกอะไรกับคู่ของคุณ ที่คุณเมาส์กันเขาเมาส์กันกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเขาอยากจะบอกว่าการที่คุณจะคบกันในครั้งนี้นะ มันก็เป็นเหมือนความโชคดีนะ มันเป็นเหมือนแบบความโชคดีที่ได้มาเจอกันนะคะ มันจะอาจจะมีคนที่แบบ ฉลาดฉลาด ฉลาดฉลาดเหมือนกับแบบว่า เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะเรียกว่า จอมวางแผนมันอาจจะมีแบบการวางแผนอะไรอย่างนี้มีทริคมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ โดยการทริคในครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือความแบบความสดใส ความโลกสวยนะคะ มันจะเป็นแบบว่าให้คุณน่ะคิดถึงความโลกสวย <laughs> คิดถึงความสัมพันธ์ที่มันแบบมันเป็นไปได้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปคิดมากอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือให้ใช้ความอ่อนหวาน นะความอ่อนหวานความสดใสความน่ารักของทั้งคู่นะคะ คือใช้ความแบบบริสุทธิ์ใจและสดใสอ่ะความซื่อสัตย์ความซื่อตรงต่อกันอะไรอย่างนี้นะคะนะแล้วก็ให้ดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะแล้วค่อยชัดเจนก็ได้นะคะโอเค ไม่ต้องไปกังวลมากนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ บอกว่า คุณเลือกไพ่โฟกัสเนาะ My absolute yes นะคะ นั่นก็คือไพ่อยากจะบอกว่าถ้าคุณโฟกัส ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ นะคะ มันก็จะ คือไพ่กำลังจะบอกว่า Their good strength มันจะดีสักกว่านะ ถ้าคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ถ้าคุณอยากให้มันสำเร็จน่ะ คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการ แล้วสิ่งที่คุณต้องการมันจะเกิด คือถ้าคุณไปโฟกัสในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ สิ่งที่คุณไม่ต้องการนั้นมันก็จะเกิดให้คุณ โฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ เพราะว่าในสถานการณ์ตอนนี้ที่คุณยังที่เขาอ่ะ บอกว่าตัวเขาเองอ่ะ มันก็ยังคลุมเครืออยู่เลยนะคะ เขาเมาให้เพื่อนเขาฟังเนาะยังไม่แน่ใจเลยว่าจะยังไงนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนสำคัญสำหรับคุณนะคะ เขาเล่าให้เพื่อนเขาฟังนะ เพื่อนเขาก็บอกว่าดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะนะ แต่ว่าคนคนเนี้ย อยากให้ลอง ไม่อยากให้ คือประมาณว่าเหมือนแบบ น่าจะเป็นคู่เราได้นะอะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วก็ไพ่ออราเคิลก็เลยบอกว่าให้คุณโฟกัสนะคะโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ ก็คือถ้าคุณต้องการให้ความสัมพันธ์นี้นะคะเป็น สามารถที่จะเคลียร์กันได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องโฟกัสว่าเดี๋ยวมันก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ โดยใช้ความสดใสน่ารักความบริสุทธิ์ใจเข้าหากันนะคะนะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเราจะไปต่อกับคุณกองที่ 2 กด Subscribe และแชร์ให้กับ Mali Love Tarot Channel ได้ตามที่สะดวกเลยนะคะ แล้วก็เม้นไว้ให้ Mali หน่อยนะว่าแบบอยากจะให้ Mali ทำคลิป topic เกี่ยวกับอะไรนะคะ Mali จะได้เลือกมาทำให้เนาะ สำหรับคนกองที่ 2 นะคะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ที่เลือกคำว่า grow นะคะ ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในบ้าน แล้วก็แบบทะลุกำแพงออกมา ทะลุเรือนเพาะชำออกมาเลยนะคะ เราไปดูกันนะคะสำหรับคนกองที่ 2 ว่าเขาไปเม้าท์มอยเรื่องคุณกับเพื่อนๆเขา ว่าอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเขาอ่ะมีการแบบเมาส์กลับมายังไงอีกนะคะนะ เขาไปเมาส์อะไร เขาไปเมาส์อะไรนะคะ เขาก็บอกว่า ฉันน่าจะปักหลัก กับคนนี้แล้วแหละ เอ้ย อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเจอคนที่ใช่แล้วแหละ คนนี้แหละ เป็นคนที่ฉันจะอยู่ด้วยไปนานๆ เขามีความซื่อสัตย์กับฉันมากเลย เขามีฉันคนเดียว เขามีฉันคนเดียวแก คิดถึงสุดๆเลย คิดถึงมากๆเลย เขาอะไปพูดว่า คือแบบเขามีความคิดดีมากเลยนะคะ แล้วเขาก็แบบว่าคิดว่าแบบคุณกับเขาน่ะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เขาคิดว่าเขาอาจจะปักหลักกับคุณแล้วแหละ เขาจะไม่ไปไหนแล้วนะคะ แล้วก็ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาอ่ะมีคุณคนเดียว แล้วก็เขาก็คิดว่าคุณมีเขาคนเดียวนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็คิดว่าจะต้องอยู่ด้วยกันไปนานๆแหละนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ นี่ก็คือทางออกนะคะ นี่ The Moon เนี่ยจะเป็น The Moon Set ที่แบบว่านี่คือทางออก ก็คือเหมือนกับว่าเขาอะรู้แล้วนะคะ เขารู้จิตใจของเขาแล้วนะคะ ว่าเขาอะ ต้องการคุณนี่แหละ เขาไม่ไปไหนแล้ว เขาปักหลักอยู่ที่นี่แล้ว เขามีแบบ ไม่ไปไหนแล้วแหละ อะไรเงี้ย ก็คงจะเป็นแบบคนนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้เนี่ย เล่าให้เพื่อนฟังนะ แล้วเพื่อนเขาเลยว่าไง อู้ คือปักหลักคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ยโชคดีจังเลยแก โชคดีจังเลย แกเจอคนที่ใช่ อุ้ย แกเจอคนที่แกรักแล้วนะคะ The Fish เนี่ยเป็นคู่รักนะคะ อุ้ย แกเจอคู่แล้ว อะไรอย่างงี้นะคะ อุ้ย มีความสุขมากเลยนะแก แฟนแกสวยด้วย แล้วก็แฟนแกก็แบบ ถ้าเป็นผู้ชายก็แบบแฟนแกหล่อด้วย อะไรอย่างเงี้ย นี่ ไปเที่ยวด้วยกันมาแล้วสิ อะไรอย่างงี้นะคะ สวีท มันมีความแบบสวีท สวีทหวานแหววมากเลย แล้วแต่งเมื่อไหร่บอกด้วยนะคะ อารมณ์แบบ The Tower นี่คือแบบว่ารออยู่นะ รออยู่ รอว่าแบบเมื่อไหร่แกจะประกาศแต่งงานอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้นะคะ แบบประมาณว่าเฝ้ารอ เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ จะแบบประกาศก็บอกนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่งที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงก็แบบบอกได้ อะไรประมาณนี้นะ อย่างนี้นะคะ แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็อยากจะบอกคู่ของคุณนะคะ ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์บางคู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้น ก็ตามนะคะ ก็ มันไปต่อได้ มันเป็นอะไรที่ไปต่อได้ แล้วก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่มันแบบมีความแปลกใหม่ แล้วก็สนุกสนานนะคะ ใส่ความสดใสซาบซ่าเป็นเด็กเข้าไปนะคะนะ ประมาณนี้เลย แล้ว Oracle นะคะ บอกว่า อยากจะแนะนำตัวคุณเองนะคะ คุณได้ไพ่ The Grow Grow เนาะ ก็หมายถึงว่าตัวนี้นะคะ ไพ่จะบอกว่า Evolution start when you love ถ้าคุณนะคะต้องการที่จะเติบโตนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะเติบโตแบบในภาพนี้นะคะ คุณต้องออกจาก comfort zone นะคะ comfort zone น่ะมันดีนะ เนี่ย คุณอยู่ใน comfort zone ของคุณน่ะมันดีนะคะ แต่มันก็ดีนะ ถ้าคุณจะออกมาอยู่กับ comfort zone ด้วยนะคะ Get comfortable with being uncomfortable มันดีถ้าคุณแบบเหมือน คือการที่คุณได้ออกมาอยู่กับ comfort zone นะมันไม่ใช่ว่าสิ่งที่มันจะไม่ได้สะดวกสบายนะ แต่ว่ามันทำให้คุณเติบโตนะคะนะ คุณลองคิดดูนะ บางคนอาจจะอยู่ใน comfort zone มานานนะคะ อาจจะยังไม่กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ เหมือนกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ คุณอาจจะยังไม่เคยลองกล้าที่จะทำใหม่ๆนะคะทำสิ่งใหม่ๆแปลกๆนะคะ ให้คุณลองทำนะคะ เหมือนเอาแล้วเขาแนะนำเนาะ rider shining ก็หมายถึงว่าแบบไพ่สองใบเนี้ยมันหมายถึงว่าการที่ลองออกมาทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีการอาจจะลองไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ มันเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของคุณที่คุณอาจจะแบบยังไม่เคยที่จะสัมผัสการเดินทางแบบนี้มาก่อนนะคะ คือให้ออกจาก comfort zone แล้วก็ก้าวต่อไปได้เลยนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เนาะโอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ คุณกองที่ 2 นะคะ กด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็กดปุ่ม Super Thanks ได้ตามที่สะดวก เม้นข้อความไว้เป็นเพื่อนกันนะคะ กับมารีด้วยนะ แล้วกลุ่มที่ 3 นะคะ เราจะไปต่อกันกับคุณกองที่ 3 คุณเลือกไพ่ body เนาะ ก่อนอื่นเราไปฟังกันก่อนนะคะว่า เราไปดูกันว่าตัวเขาอะเมาส์มอยเรื่องคุณให้เพื่อนฟังว่าอย่างไรบ้าง ช่างเมาส์หรือเปล่า เมาส์อะไร เมาส์ดีไหม เมาส์อะไร เมาส์อะไรให้เพื่อนฟังบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คกัน แล้วเราเข้าไปเช็คกันอีกทีว่าเพื่อนเขาจะยังไงนะคะ จับไพ่นานนิดนึง เมาส์เก่งอ่ะ ตัวเขานะคะ เมาส์มอยเรื่องของคุณให้เพื่อนฟังว่าอย่างไร คิดถึงคนคนนั้นของคุณนะคะเมาว่าอย่างไรบ้าง โอ้โห มันซาบซ่า มันมีความสุขสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้แบบโคตร in love มากๆนะคะ โอ้ยคุณนะคะ ตอนเนี้ยคือแบบอยากแต่งงานอะ <laughs> ตอนนี้คือประมาณว่าแบบ คนนี้แหละเป็นคนที่แบบฉันแบบจะสวมแหวนให้อะไรอย่างนี้คะ อารมณ์แบบอยากแต่งงานด้วยเลยนะอยากจะลงหลักปักฐานแล้วนะคะคือมันอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขมากๆเลยนะคะ คนนี้แหละเป็นคนที่ใช่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้แหละโอ้ยจะพิมพ์การ์ดแล้วเนี่ยโอ้ย จะพิมพ์การ์ดใส่ชื่อคุณกับเขาด้วยกันแล้วเขาเข็นคือเขาวางแผนไว้หมดแล้ว คนนี้แหละเป็นคนที่ใช่ เนี่ยจะไปซื้อแหวนแต่งงานละหรือบางคนน่ะอาจจะแบบว่าเฮ้ยฉัน ซื้อแหวนไปแล้วเว้ยคนนี้แหละเดี๋ยวกำลังพิมพ์การ์ดเดี๋ยวจะเอาการ์ดมาแจกเร็วๆนี้อะไรอย่างนี้นะคะหรือบางคนอาจจะไปบอกเพื่อนเรื่องการแต่งงานก็ได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะแต่งงานแล้วนะแบบเนี่ย คนนี้แหละนี่แหละแหวนนี่นี่การ์ดเอาแบบแล้วแบบนี้อย่างนั้นเลยอ่ะ หรือถ้าคุณกับเขาหรือถ้ายังคุณยังไม่ได้พิมพ์การ์ดนะคะยังไม่ได้ตกลงแต่งงานกันอะไรเงี้ยยังไม่ได้แบบขอกันเขาก็วางแผนไว้นะคะว่าจะฉันจะทำอย่างนี้แหละแกมันอยู่ด้วยกันกับคนนี้แล้วมันมีความสุขมากๆเลยนะคะ ไม่ไปไหนแล้วคนนี้แหละ แล้วเพื่อนเลยบอกว่าไง เพื่อนบอกว่าไง เพื่อนบอกว่าโอ้ย in love นะแกแก in love เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยแกเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยนะ โอ้ยจัดไปจัดไปจัดไปจัดเลยจัดกันยังอะไรอย่างนี้นะคะโอ้เพื่อนทะลึ่งน่ะ อุ้ยโชคดีอ่ะแกยินดีด้วยยินดีด้วยมากๆเลยนะคะเป็นไพ่ที่แบบว่ามันโชคดีมากๆเลยยินดีด้วยมันเป็นความยินดีด้วยนะคะ ไม่ไปไหนจริงๆสร้างบ้านด้วยกันนะคะแล้วก็แบบ แกก็แบบซื้อหมามาเลี้ยงสิ <laughs> อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ดีนะแบบ ไม่ต้องไปไหนหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอยู่กับคนนี้ก็ดีอะไรอย่างนี้นะคะคือเพื่อนก็แบบสนับสนุนนะออกแนวแบบสนับสนุน แกแบบกับเขาอ่ะดูรักกันมากๆเลยนะคะเขาก็รักแกแกก็รักเขานะอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบเพื่อนสนับสนุนนะเพื่อนสนับสนุนนะเพื่อนสนับสนุน เพื่อนแบบว่าแบบนี้แหละดีดีดีนะคะ รีบรีบเลยนะถ้าสมมติว่าบางคนที่แบบว่าแค่คิดไม่ได้นะแกก็ต้องทำเลย แกต้องทำเลยนะแกแบบอย่าได้แกคิดนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แหละโอเคแล้วนะคะ ดูเหมือนเขาก็มีแกคนเดียวแกก็มีเขาคนเดียวไม่ดีดีดีมากๆเลยคนนี้แหละอะไรนะโชคดีมากๆเลยแล้วแบบเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยเอาแล้วไม่ได้จะสับไพ่ทำไมเยอะอ่ะ เพื่อนดูแบบ กรีดกราดเพื่อนกรีดกราด แล้วทีนี้ Oracle อยากจะแนะนำอยากจะบอก คุณบอกว่า บางอย่างที่มันคลุมเครือนะคะให้คุณนะคะ พูดกันให้ชัดเจนนะว่าจะเอาอะไรยังไงนะคะก็แค่ ให้การสื่อสารให้มันชัดเจนขึ้นนะคะไม่ว่าจะยังไงแล้วก็อย่าไปติดกันมากให้เวลา คือเว้นระยะห่างไว้ด้วยนะคะเว้นระยะห่างคุณด้วยเขาด้วยอะไรแบบนี้นะ คืออย่าไปแบบติดกันมากถึงแม้ว่าคุณจะรักกันก็เถอะหรือว่าต้องให้สเปรดซึ่งกันและกันนะคะ แล้ว Oracle นะคะที่คุณเลือก body เนาะ your body deserve your love นะคะร่างกายรักร่างกายของคุณให้มากๆนะคะแล้วร่างกายของคุณก็จะรักคุณนะคะแล้วเขาก็จะสุขภาพแข็งแรงนะคะโอบกอดร่างกายของคุณนะคะนี่ก็คือ ไพ่อาจจะบอกว่าหลังจากที่คุณรักเขาแล้วคุณก็ต้องรักตัวเองด้วยนะคะรักร่างกายของคุณทนุถนอมร่างกายของคุณนะคะแล้วก็ทนุถนอมร่างกายของคู่ของคุณที่คุณรักด้วยนะคะเอาแล้วก็อยากจะแนะนำนะคะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Mali Love Tarot Channel ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะรักทุกคนเลยบ๊ายบายค่ะ